วัดนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดถ้ำเสือนะครับผม ก็เริ่มจากที่โบสถ์ก่อนนะครับแล้วก็จะมี วัดเก่าดั้งเดิม อยู่ใกล้ๆกัน โหประตูไม้แบบเก่าครับ ประตูไม้แบบเก่าดั้งเดิมเลย หน้าต่างก็เป็นหน้าต่างไม้แบบคงทนมากเลยโดนแดดโดนฝนก็ทนครับ ที่วัดนี้ก็จะมีต้นโพด้วยนะครับ มีต้นโพ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวิหารแม่ย่านางโนนะครับเดี๋ยวไปอ่านประวัติแม่ย่านางโนกัน ประวัติแม่ย่านางโนเป็นหญิงชาวจีนท่านหนึ่ง เป็นคนจังหวัดราชบุรีได้ล่องเรือแจวมาค้าขายตาม ลำแม่น้ำแม่กลองในที่สุดก็ล่องเรือขึ้นมาถึงวัดนางโนอ๋อวัดนางโนนะครับ เกิดอัศจรรย์แจวเรือไม่ยอมไป เมื่อมองขึ้นมาบนทางฝั่งด้านซ้ายมือก็เห็นโบราณสถานเก่าแก่จึงจอดเรือเทียบท่าแล้วขึ้นมายังโบราณสถานได้เห็นพระนอนจึงเข้าไปกราบไหว้นมัสการเพื่อขอพร ให้ค้าขายให้ค้าขายดีกิจการรุ่งเรืองหากสำเร็จได้ดังตั้งใจจะกลับมาทำการบูรณะให้สำเร็จเมื่อตรวจดูสภาพวัดแล้วเห็นว่าวัดทรุดโทรมลงมากด้วยศรัทธาอย่างแรงกล้าใคร่ที่จะทำบูรณะขึ้นมาใหม่ให้สมบูรณ์สวยงามยิ่งขึ้นเป็นที่เจริญตาเจริญใจ เพื่อเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาสาธุชนสืบไป แม่ย่าโนจึงชักชวนชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงช่วยกันบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์ให้กลับมาอยู่ในสภาพดังเดิมแม่ย่าโนได้บริจาคเงินที่ค้าขายมาทั้งหมดสมทบเข้ากองทุนเพื่อทำการบูรณะโบราณสถานโบราณวัตถุให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้ชาวบ้านจึงยกให้แม่ย่าโนได้เป็นประธานในการบูรณะและปฏิสังขรณ์เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการละครั้งนั้นจนสำเร็จชาวบ้านเห็นคุณงามความดีของแม่ย่าโนที่มีจิตศรัทธาถึงเพียงนี้ยอมเสียสละเงินจากการค้าขายทุ่มเททำบุญหมด ชาวบ้านต่างพร้อมใจกันยกย่องเชิดชูเกียรตินำชื่อแม่ย่าโนที่เรียกขานกันจนติดปากมาตั้งเป็นชื่อวัดว่า วัดนางโนมาจนถึงปัจจุบันนี้แม่ย่าโนได้มาบูรณะในช่วงปลาย อยุธยารัชสมัยพระเจ้าเอกทัตและต้นกรุงธนบุรีพระเจ้าตากสินมหาราชประมาณปีพศสองพันสามร้อยเก้าถึงพศสองพันสามร้อยสิบสี่ หลังจากนั้นไม่นานแม่ย่าโนได้กลับไปราชบุรีนิมนต์พระมาอยู่สามรูปจำพรรษาได้สามปีต่างก็แยกย้ายกันกลับวัดเดิม จะหาพระมาอยู่จริงจังนั้นไม่มีมีมาอยู่ก็ชั่วครั้งชั่วคราวจนในที่สุดก็ปล่อยให้วัดร้างจนถึงปีพศสองพันห้าร้อย ประวัติพระปรางวัดนางโน <coughs> วัดนางโนวัดมโนธรรมารามตั้งอยู่ที่ตำบลเขาน้อยอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี โบราณสถานภายในวัดได้แก่พระปรางและพระพุทธไสยญาติกรมศิลปากรขึ้นทะเบียนโบราณสถานวัดนางโน นี่นะครับที่นางโนมา บูรณะ สร้างขึ้นมาใหม่อันนี้คือดั้งเดิมนะครับ รวบรวมชาวบ้าน วัดมโนธรรมาราม หรือวัดนางโน สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านการบำรุทำโนทำนุบำรุงพศสองพันห้าร้อยนะครับกรมศิลปากร ได้เริ่มมาบูรณะปีสองพันห้าร้อย เดี๋ยวไปชมความเก่าแก่ดั้งเดิมของวัดนางโน อันนี้คือบูรณะขึ้นมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะบูรณะนี่ก็คงจะเป็น ก้อนอิฐเก่าๆนะครับก็ดูดีขึ้นมา เพราะว่าเจดีย์สมัยอยุธยาส่วนมากจะรูปทรงแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าใครที่เคยไปเที่ยวกรุงเก่าอยุธยาจะเห็นเจดีย์แบบนี้ทั้งนั้นเลย ตั้งแต่วัดพุทธไทยสวรรค์ไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับ เดี๋ยวพาไปชมแม่น้ำแม่กลอง ให้อาหารปลา ท้าวเวสสุวรรณโน ท้าวเวสสุวรรณโน มหาเศรษฐีธนบดี